แล้วอันนี้จะเป็นชื่อชื่อคนแรกนะที่ให้มากดอ้าวปันผล
อ้าว
เอาอยู่นี่อ่ะกดไหม โอเค
ได้ตัวเอง
ได้ตัวเองเหรอ
ปันผลเหรอ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
เดี๋ยวนะกูว่าไอ้อันนี้เริ่มไม่ค่อย work
สรุปโปรแกรมมันยังไงวะเนี่ย
มันบอกว่า พี่หมูอยู่ไหนพอดีอยู่สยามเลือกของขวัญอยู่ได้ให้กูไปด้วย
นี่ก็ลุ้นตามเลยเนี่ย
เหมือนกัน
มันมีอะไรก็ไม่รู้
นะ
ลุ้นลุ้นลุ้นขยะ ไหนวะ
อะไรวะ
อ๋อเนี่ยคู่มือนี่คู่มือ ไหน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 ดูคู่มือหน่อย นี่มีคู่มือด้วย
เครื่องซักผ้าแบบ
ผ้าขาวผ้าสีจะแยกไม่แยกเรื่องของมึง ผ้าจะแช่สองผงซักฟอกหรือไม่แช่ก็เรื่องของมึง ทิ้งให้เน่าข้ามคืนก็ตามสบาย เออ มีให้ใต้ไม้ด้วย ใช้ก็ใช้ ไปใช้ก็แจกข้างบ้านก็ได้ ใช้แปรงที่มาให้กับชุดเครื่องซักผ้าแบบพกพา ขัดขัดไปแล้วแต่ความขยัน ล้างน้ำสองสามครั้งพอ เปลืองโอเคปะ บิดผ้าให้แห้งหมาดๆ หรือจะตากเลยตามนิสัยมึงอะ เสร็จแล้วก็ตากดิ รอแห้งก่อนเก็บเหรอ
โอ้